อันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้มาจะมาทดสอบโดรน พื้นที่กว้างวันนี้
อ๋อ
วานลองในห้องแล้วยังใช้ได้อยู่
มือหักกันนะ
ผลจากการลองเมื่อคืนนี่ทนทานเหมือนเดิม
โชว์นิ้วก่อนเลยโชว์นิ้วก่อนเลยที่โดนมา
นะเฮ้ยไม่เป็นแผลไม่เป็นไร แต่เจ็บอยู่
โอ้
อันนี้เราต้องแบกรับความเสี่ยงร่วมกันนะมึงไม้แรกถ้าโดนบินหายไปอะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ต้องบอกก่อนว่าโดรนในตัวนี้เนี่ยมันบังคับยาก
FC ครับแค่มาดูเฉย
กดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายแล้วมันก็ไม่ทานแรงลมด้วย คือพัดไปทางไหนมันก็ไปงั้นเลย
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
แล้ว นะเท่าไหร่นะ
พันเท่าไหร่
1,300ถึงไหมใช่ไหม
1,000 ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วตอนนี้ก็เหลือสัก
ล่าสุดเข้าไปดู Shopee
400
500
400
ก็จะให้สัก500 400
ใครอยากลองนะ400
เออ
เก็บตังค์ไว้ไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดู อีกอย่างหนึ่งเวลามันออกจากระยะบังคับเราเนี่ย โดรนปกติทั่วไปนี่มันจะหยุดทำงานนะมันก็หล่นมาหรือไม่ก็บินกลับมาโดรนพอมีราคาหน่อยอันนี้คือไปเลยนะ
อันนี้ก็หล่นแต่หล่นตรงไหนก็ไม่รู้
ไปแล้วไปเลยเนี่ย หลุดจากคันบังคับไปก็มันก็ไปเรื่อยอะ เดี๋ยวลองก่อน
เอาใครเนี่ย
ซื้อมากันตั้งแต่ปีที่แล้ว
กี่บาท
1,000 กว่าบาท
400
ตอนนี้เหลือ400
ขายต่อ200ไปเก่ง
กูจะไปทำใหม่วะเนี่ย
เอามาตอนนี้150อ่ะ
ก่อนที่กูจะเอาขึ้นบินนะ
กูขี้เกียจไปเก็บไง
พอคืนมีปุ๊บมันจะไปอยู่
พอขึ้นบินปุ๊บประสิทธิภาพมันพอแสดงออกมาปุ๊บมูลค่ามันเริ่มขึ้นนะอ้าว
เออ
มันจะลดได้ดิ
เอากูให้เขา150อ่ะตอนนี้
อ่ะ
70 บาทไว้ขาดตัวไป
โอ้โห
99ไปเฮีย
เสียเลย เราซื้อมา1,300 เรา70
ของมันปีที่แล้วไอ้ก๊อฟ
ราคาตกไวไป
ปีนี้เขาบอกเหลือ400แล้วมือสองอะ
ไอ้ก็มาถือฝากดูหน่อยนี่หน่อยนี่ดูกล้อง มึงก่อนดูกล้องไว้นะ เห็นด้วยใช่ไหมเห็นได้ไหม
เห็นไหมอ้วนเห็นไหม
เห็นนะ
เห็นไหม
ไหนว่ากล้องอ๋อ
คุยกันยังขายไม้แรกอะ
ไม่คุย
นะ เจ๊ง
ของใครอะ
จับไม่สั้นไม่ยาวก็ว่า
ใครทำลงเขาไปเก็บอีกทีใครเห็น เวลาปลาเมื่อกี้ยังบอกให้กูลงไปเอาเองวะ
นี่ในกล้องใช้ได้ไหม
ได้ลองขึ้นก่อนดิอันนี้หญ้าเนี่ยมีแต่หญ้า
อ้าวไม่ take off
เฮ้ย หรือว่ามันต้องบังคับในมือถือวะ
นากูว่าแล้วกูกดขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเอาลงดิเอาลงดิลง
ไปแล้วรถกู
เอาใบแตก
กูกดขึ้นไปแล้ว
ไม่มี นู่นเลยไหมไปนู่นก่อนไหม คนไปนู่นไป
รถกูเลย
ใบมันจะแตกไงไปพัด
ไม่ต้องห่วงเหรอ
ใบมันมีเปลี่ยน
วางแหละแบงค์
เอามามีใช่ไหม
กล้องมึง
นี้ขึ้นอันนี้ลงเลยครับ
ซ้ายขึ้นมุมล่างซ้ายเป็นลูกศรขึ้นอะ
หายแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันดังติดอยู่เหมือนปิดเปล่า มันดังติดอะตอนล่วงอะ
หรือมันรีโมทนั่นจะใช่วะ มันต้องใกล้ๆรีโมทด้วยหรือเปล่า
ก็เอาใส่ในมือถือไปเลยดิ
ลองกดดิ กดมุมซ้ายบน
มันมีคนแข่งมาเป็นสองฝูงเงี้ยไง
พอแล้ว
ว่าน่าจะหาไม่เจอแล้ว
อะไรอะ
อุปกรณ์มันกระเด็นวะ
ตรงรถเมื่อกี้เปล่า
มันเป็นหมุดอะไรอยู่ตรงใบพัดอะเอาจะเอาขึ้นแล้วนะไอ้ก๊อฟดู
มันดัง
เฮ้ยงั้นมันก็ไม่ขึ้นหรอกสมุดมันหายอะ
ไว้นะดู เดี๋ยวปุ๊บพอขึ้นปุ๊บเราจะแพนกล้องมาหาเราอย่างนี้เลยนะ มึงเคยดูในสารคดีไหมแบบบินรอบๆเนี้ย
กูดูหมดแล้ว อ่ะจัดไป
บินรอบๆแบบค่อยๆ slow slow
กูทำไม่ได้ทฤษฎีเยอะ
โอ้ยมันโดนไปไหม
โอ้โห
หันมาทางนี้ดิกล้อง
นี่ บอกถูกว่าอะไรมันจะขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ยมึงใจเย็นๆ
แหมกล้องกลัวนิ่งกิ๊บ
เฮ้อ
ติดได้ไอ้เหี้ย กล้องไม่มา
น่าจะลดสัญญาณ
กล้องไม่มา
ว่านะ จุด take off มันต่ำไปเมื่อกี้
อืม
เชื่อกู
เฮ้ยอ่ะมึงไม่กล้องไม่ผลนะเหี้ยมันไม่มา
เชื่อมใหม่ดิ
เชื่อใหม่ไม่รู้ทำไง
เชื่อมใหม่
ใครคนเป็นทำไป
โอ้ยนี่ไม่เป็นไรมันเครื่องประดับเฉย
อ๋อเหมือนในที่ว่าอะไรนะ
accessory
อืม roller ไง
รถไป รถแดดอะไรเงี้ยนะคล้ายกันนะ
มันก็เชื่อมอยู่ด้วย อย่างนั้นวะ
กล้องไม่มากล้องขา โอเค
ตัดไปก่อนแล้วก็เชื่อมใหม่ หนังโป๊ปิดก่อน
มาแล้วใช่ไหม
เออใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่อันนั้น
จุด take off มันไม่ดีเมื่อกี้
เอาไว้ตรงกลางไหม
ไอ้แม่มึงไม่วางหลังคารถยนต์ไปแล้วฮะบนหลังคารถสูงอะ
เดี๋ยวก็โดนใบนะแตกอีกแล้ว
นะหลังคารถสูงอะ
เอาไว้ตรงกลางนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นไปนู่นเลย
ก็ตรงนี้ไง
กลัวไฟรถแตก ที่หายเป็นพันเลยนะ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
อ๋อหันหน้ามาทางกูเนี่ยอ๋อไฟติด
เห็นเราไหม เห็นต้นตีนมึงไหม
เนี่ย โอ้หัวกู ตกน้ำไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่ไปไหนไปได้ไป
แบงค์แล้วมันไม่มีอะไรให้เรานั่นเหรอ
นะ
ไม่มีอะไรสัญญาณอะไรเลยเหรอ
เนี่ย เอาไปตรงไหนที่ว่าใช่อะ เฮ้ยไม่เจอง่ายจังเอ้า นี่
แบงค์มันอัดวิดีโออยู่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่านนะพี่ไม่ได้ต่อมือถือ ไหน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  flip ดิ flip ดิ flip ปุ๊บ flip ปุ๊บ ได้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 อะไร
โอ้ยเหี้ยแบงค์ใจร้ายหาย